ไม่อยากหน้าแก่ก่อนวัยนะคะ มาลองวิธีกลั้นหายใจกันดูค่ะ ถ้าชอบเรื่องสุขภาพนะในเชิงป้องกันฝากกดติดตามช่องลีชะลอวัยระดับยิ้มให้ลีด้วยนะคะ วิธีนี้มันก็คือการที่เรากลั้นหายใจช่วยที่จะชะลอหน้าแก่ก่อนวัยได้ แต่ว่ามันจริงหรือเปล่าเรื่องนี้นะคะคำตอบก็คือเออมันจริง เพราะว่าการที่เราหายใจเข้าออกลึกๆมันจะช่วยเพิ่มระดับออกซิเจนในเลือดนะคะ ซึ่งมันทำให้เกิดผลดีต่างๆดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้ มันช่วยเพิ่มพลังให้กับ
มันช่วยเพิ่มร่างกายนะคะ ร่างกายเราจะทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายได้ด้วยละค่ะ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือมันขจัดสารพิษให้กับร่างกายนะคะ เพราะอะไร เพราะออกซิเจนที่เรากลั้นหายใจแล้วก็หายใจเข้าออกเนี่ย มันเพิ่มขึ้นจะทำให้ร่างกายเราปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็สารพิษอื่นๆที่สะสมอยู่ในร่างกายออกไปได้มากขึ้นด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ระบบการย่อยทำงานดีขึ้น อวัยวะต่างๆแบบพวกลำไส้ก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เมื่อเมื่อเราขับถ่ายระบบขับถ่ายเราดีเนี่ยผิวหน้าผิวกายเรามันก็ดูผ่องใสขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มทำนะคะ ก็คือหายใจออกทางปากอย่างช้าๆนะคะ จนสุดลม แล้วก็หายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆให้เต็มปอด กลั้นไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็หายใจออกอย่างช้าๆ ทำแบบนี้วันละสองครั้ง ครั้งละยี่สิบวินาที จะช่วยชะลอให้แบบหน้าเราแก่นะคะ ชะลอไม่ให้แก่ก่อนวัยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ